วันนี้พอมีเวลาเลยครับ ผมว่าจะมาหาจัด เก็บเครื่องไม้เครื่องมือให้มันอยู่กับที่กับทางนั่นแหละครับ พอดีไม่มีที่เก็บเครื่องมือ นะฮะ มีเวลาว่างก็มีหาเก็บเครื่องมือก่อน ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมก็ได้ เดี๋ยวไปหาที่เก็บตู้เชื่อมดิยังหาไม่ได้เลย ต้องหาทำที่ทำ ที่เก็บตู้เชื่อม วันนี้ว่าจะมาหานั่ง ทำห้องเวิร์กช็อปซะหน่อย ไว้ทำงาน DIY เวลาว่างๆ ก็ เตรียมทำไปแล้วส่วนหนึ่ง ที่เก็บกุญแจประแจแต่ละเบอร์ แขวนไว้ที่โต๊ะ นี่ก็ได้มาใหม่ เบียร์ใจดี แล้วก็ที่เหลือนี่ก็ยังไม่มีที่ไว้เลย ครับต้องหาที่เก็บก่อน หาที่เก็บ อันนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ ถอยมาใหม่ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ซื้อเอง เดี๋ยว ที่ยังเหลืออีกเลยยังไม่ได้ลกลก เดี๋ยวเราเก็บอีกทีนึง เออ วันนี้ก็ได้เรียบได้แค่นี้ เล็กๆน้อยๆผมก็ไปหาขายของต่อแล้ว ครับผมวันนี้ได้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ